ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนครับมื้อนี้นะครับออกหาตอนนกเขาครับพี่น้อง แดดเริ่มออกแล้วครับ แต่คือเก่าครับพี่น้อง บักหน้าขี้ตัวเดียวครับ ปักบวงครับพี่น้องนี่ จะคือหรือบอดครับ ซ้อมไว้ครับ สิมีงานแข่ง อยู่อุทุมพรครับบอลเก่าครับนัดที่สองครับวันที่เก้ากุมภาพันธ์นี่ครับพี่น้อง นี่ก็ออกมาซ้อมไปเรื่อยครับพี่น้องไกลแล้วครับพี่น้อง ปักบวงนะครับ นี่ครับ ปักแล้วครับ ผมได้ยินนกมันขันอยู่กกใหญ่นี่ครับ บางนึงนี่ยางมา ขาดว่าขันมันมามันต้องมาเกาะกกนี่ครับ ผมก็เอานกไว้นี่ครับ เอามานกต่อเห็ดมันเห็นมันลงครับพี่น้อง เดี๋ยวปล่อยนกกันครับพี่น้อง ตาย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  โอ้ยพี่น้องพันนกต่อ ว้าย คือมันเป็นแนวนี้ครับ พันนกต่อครับพี่น้อง จังมักสังแบบนี้ ครับพี่น้องนาคีครับปิดเกมเร็วอีกแล้วครับพี่น้อง พันนกต่อเลยครับ เลนมาว่าแต่จรวดทางเหลียบ บ่ทันได้นั่งเลยพี่น้อง อ่านะครับ